ก็ถือว่าเป็นข่าวที่โด่งดังที่สุดของช่วงนี้นะครับกำนันนกสั่งลูกน้องนะครับนะก็ต้องขอย้ำว่าสั่งลูกน้องเพราะว่ามีการกู้กล้องวงจรปิดนะครับ ปรากฏว่ากำนันนกพยักหน้าให้ไอ้น้องนะซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทเนี่ยยิงสารวัตรตงฉินนะครับพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวนะครับท่านนะซึ่งก็ถือว่าเป็นตำรวจที่ไม่อยู่ใต้บาทาของผู้มีอิทธิพลที่ร่ำรวยนั่นก็คือธุรกิจของกำนันนกนะครับเกี่ยวกับการก่อสร้างซึ่งก็ใช้รถบรรทุกเป็นจำนวนมากและจากการเปิดเผยของคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรสสพรรคก้าวไกลนะครับบอกว่าสารวัตรแบงค์นะได้สั่งจับรถบรรทุกหลายคันนะที่ทำผิดกฎหมายเอาส่วนมากก็จะเป็นการบรรทุกน้ำหนักเกินนะครับท่านและท่านสารวัตรท่านนี้ก็ไม่ยอมรับสวยนะครับนะดังนั้นการสังหารสารวัตรแบงค์นะครับไม่ใช่เหตุการณ์เฉพาะหน้า น่าจะเป็นการวางแผนฆ่ามานานแล้วนะครับนะเป็นการวางแผนฆ่าของกำนันนกก็ต้องบอกว่าตำรวจในนครปฐมนี่ยอมศิโรราบต่อกำนันนกแล้วสารวัตรแบงค์เป็นใครถึงไม่ยอมแบบนี้ต้องเชือดไก่ให้ลิงดูก็ต้องขอบอกว่าเป็นความคิดตื้นๆนะครับโดยกำนันนกหวังจะสร้างอิทธิพลให้กับตัวเองเพิ่มมากขึ้นถ้าสังหารสารวัตรแบงค์ผู้ที่ไม่ยอมอยู่ใต้อานัตแล้วจะทำให้บารมีของตัวเองเพิ่มมากขึ้นขจรกระจายไปทั่วจังหวัดนครปฐมและก็เป็นเจ้าพ่อเบอร์หนึ่งของนครปฐมทำให้คนเกรงกลัวนะครับก็อยากจะถามว่ามึงหลงอะไรไปหรือเปล่านะประเทศไทยไม่ได้มีจังหวัดนครปฐมจังหวัดเดียวไอ้โง่สำหรับข่าวนี้ก็ต้องถือว่านะครับในโลกโซเชียลนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครเข้าข้างกำนันนกนะครับนะส่วนเรื่องการต่อรองนะครับการโยกย้ายตำแหน่งนะนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคนบอกว่าน่าจะเป็นการโยนหินถามทางนะที่กำนันนกนะไปขอร้องเรื่องการโยกย้ายตำรวจที่เป็นญาติของตัวเองนะ ในความเป็นจริงนะครับถ้าจะโยกย้ายจะอะไรก็ช่างต้องขอร้องตำรวจที่มียศสูงกว่าสารวัตรแบงค์นะนั่นก็แสดงว่า กำนันนกจะพิสูจน์ว่าอ้าวสารวัตรแบงค์นี่จะยอมเขาหรือเปล่านะจะยอมอยู่ใต้อุ้งบาทาเขาเหมือนตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายนายหรือเปล่านะ ซึ่งผลปรากฏว่าสารวัตรแบงค์ไม่ยอมนะครับนะกำนันก็เลยส่งซิกให้ไอ้หน่องยิงนะครับนะ อ่าแล้วต่อมานะไอ้หน่องเนี่ยก็โดนยิงตายเหมือนหมาข้างถนนนะครับนะ เอาหลังจากที่หนีไปแล้วก็โดนตำรวจวิสามัญนะครับนะที่ท่ามะกากาญจนบุรีในตอนแรกเนี่ยญาติญาติของไอ้หน่องเนี่ยก็ออกมาโวยนะครับนะว่าตำรวจนี่จัดฉากฆ่านะ เพื่อหวังว่าเอาโลกโซเชียลมีเดียจะเข้าข้าง เอาแต่ผลปรากฏว่าโดนทัวร์ลงยับนะครับนะเอาไม่เว้นแต่ลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยก็โดนคอมเมนต์ด่าด่าต่างๆนานา แล้วเขาจะไปเข้าข้างมึงทำไมล่ะครับฮะ ก็บอกแล้วไงว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครเข้าข้างกำนันนกนะครับ แต่ก็ยังมีไอ้ที่ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ไอ้จุดศูนย์ศูนย์น่ะก็คือหลังจากที่เกิดการยิงสารวัตรแล้วนะครับนะก็มีไอ้ตำรวจชั่วๆนะครับนะเขาบอกว่าห้าหกนายนะ ที่ขี่รถนำขบวนนะครับพากำนันนกหลบหนีนะครับท่าน พวกนี้หวังอะไรหรืออ่ะก็คือได้แดกนะได้แดกเศษเงินของกำนันมานานนะครับอ่ะก็เกิดอาการจงรักภักดีอ่ะอยู่ใต้อุ้งเท้านะและถ้ากำนันรอดนะโอ้โห รวยแน่นอนเขาบอกนะถ้ากำนันรอดจากคดีเนี่ยกำนันก็จะกลับมาตอบแทนนะโดยพวกนี้หวังอย่างนี้นะครับท่านนะแต่เมื่อกำนันโดนจับนะครับนะโดนดำเนินคดีนะและก็ถือว่าเป็นคดีร้ายแรงนะครับนะเนี่ย เขาบอกว่าฆ่าโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนประหารชีวิตนะครับนะและที่สำคัญนะครับทรัพย์สินก็จะโดนยึดด้วยนะครับนะโดยบิ๊ก joke ได้กล่าวว่าเอาถ้ามีการฮั้วประมูลเนี่ยก็จะยึดทรัพย์สินของกำนันทั้งหมด <laughs> แต่เดี๋ยวก่อนยังมีคนที่มีความหวังว่ากำนันจะพ้นคุกออกมาแล้วจะตอบแทนเขานะคนจำพวกนี้ก็เคยได้แดกเงินกำนันมานานนะ เรียกว่าเป็นลูกน้องใต้บาทาใต้ส้นตีนกำนันเลยทีเดียวนายจรุนดาราสมนายกอบตวังตะกูนะครับก็ได้ออกมาบอกว่า กำนันท่านเป็นคนดีท่านเป็นคนประเสริฐเลิศเลอท่านไม่ใช่นักเลงท่านเป็นคนทำมาหากินท่านไม่เคยสั่งฆ่าใครท่านเป็นคนดีจริงๆและที่ท่านเชิญตำรวจมางานเลี้ยงท่านก็ไม่ได้แจกซองไม่ได้มีวัตถุประสงค์อื่นใด นอกจากจะกระชับความสัมพันธ์ของข้าราชการท้องถิ่นกับตำรวจในพื้นที่และนักธุรกิจในพื้นที่และทั้งหมดนี้ท่านทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน ฮ่าฮ่าฮ่า ก็เรียกว่าเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับนะที่เป็นลูกน้องที่จงรักภักดีต่อกำนันนะเขาหวังว่ากำนันจะได้ออกมาเอาหลังจากที่เคยรับประทานเศษเงินของกำนันมานานนะครับดูปากสิครับนะเห็นไหมและพวกข้าราชการจำพวกนี้แหละนะที่สร้างความหายนะให้กับประเทศมานักต่อนักแล้วก็คือข้าราชการผู้อยู่ใต้บาทาของคนชั่วนั่นเอง ก็อยากจะถามหน่อยนะครับว่าเอาการกระชับความสัมพันธ์ของข้าราชการท้องถิ่นกับตำรวจนะและนักธุรกิจในพื้นที่เนี่ย เพื่อประโยชน์ของประชาชนนะครับ เขาบอกว่ากำนันทำเพื่อประโยชน์ประชาชนเท่านั้นนะ และผู้กำกับสน.พญาไทล่ะครับ ไอ้นักเลงที่ขู่ขู่ว่าจะทำปืนอะไรนะปืนลั่นใส่นักข่าวนะฮะ มายังไง อยู่พญาไทนะ ก็บอกว่าข้าราชการท้องถิ่นกับตำรวจในพื้นที่เนี่ยกระชับความสัมพันธ์นะแล้วพญาไทมันอยู่ไหนล่ะ อยากถามมึงหน่อยไอ้ไอ้อะไรไอ้จรูน และสำหรับเหตุการณ์ยิงในคืนนั้นนะครับท่านนะ หลังจากที่สารวัตรแบงค์นะครับหรือพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวเนี่ย โดนยิงแล้วก็ทรุดลงไปนะครับ คนที่รีบวิ่งเข้ามาช่วยเหลืออย่างรวดเร็วนะครับโดยไม่กลัวโดนยิง ก็คือ พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์นะครับนะซึ่งก็เป็นหัวหน้าของ สารวัตรแบงค์เองนะโดยท่านได้วิ่งเข้ามากอดและก็พยุงร่างของสารวัตรแบงค์นะครับท่านนะ แต่ก็ เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับเพราะว่าท่านแสดงความรับผิดชอบนะครับ ที่ไม่สามารถปกป้องชีวิตลูกน้องได้ ท่านแสดงความรับผิดชอบด้วยการฆ่าตัวตายนะครับท่านนะ และตำรวจในเหตุการณ์นะครับก็แบ่งเป็นหลายกลุ่มนะ ก็มีบางกลุ่มก็ช่วยกำนันหลบหนีบางกลุ่มก็ไปช่วยทำลายหลักฐานบางกลุ่มก็วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนนะครับนะบางกลุ่มก็ได้นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะ แต่ก็ต้องขอสดุดีสองนายนะครับคือพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวนะครับนะและก็ ผู้กำกับเบิ้ม พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์นะครับท่านนะ เอาโดยบิ๊ก joke นะครับก็ได้บอกนะให้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เห็นเหตุการณ์นะออกมาพูดความจริงให้หมดนะครับนะไม่ต้องกลัวไอ้กำนันชั่วคนนี้เพราะว่ามันหมดแล้ว มันไม่มีโอกาสที่จะออกมาสร้างอิทธิพลนะออกมาสั่งให้ใครทำร้ายคนนั้นคนนี้ได้อีกแล้วนะครับนะ เอา แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะ ประหารชีวิตอย่างเดียวนะเพราะมันฆ่าโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน มันไม่ใช่เหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับที่ทะเลาะวิวาทกันแล้วก็ยิงกันนะแต่เป็นเหตุการณ์ที่วางแผนมาก่อนนะครับมีการถอดปลั๊กกล้องวงจรปิดก่อนที่จะมีการยิงก็มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับระดับนายพลนะ ทั้งเกษียณอายุราชการออกไปแล้วนะและทั้งที่ยังเป็นนายพลที่ยังไม่เกษียณอายุราชการออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า กำนันนกต้องเดินทางไปอยู่กับไอ้หน่องแน่นอนนะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ